การเตรียมความพร้อม
ครับก็ที่ตันหยงลุโละของเราที่ทำไปอยู่ก็คือมี3 จุด มี3 ประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือ เรียกกลุ่มเป้าหมายมาอบรมที่อบตเรานะครับประมาณ100 กว่าคนให้ความรู้เกี่ยวกับ การเกิดภัยพิบัตินะครับเพราะว่า จริงๆแล้วนะครับพวกเราชาวตันหยงลุโละก็กลัวนะครับในเมื่อเขากลัวแล้วเราก็สามารถที่จะให้ความรู้ให้กับเขาอย่างเช่นเรื่องของ จะอพยพจากนี้จะทำยังไงให้ปลอดภัยนะครับข้อหนึ่งข้อที่สองสื่อก็คือเกี่ยวกับใช้เสียงตามสายโดยเฉพาะเสียงตามสายนี้ มีสองจุดจุดแรกก็คือที่อบตนะครับจุดที่สองก็คือจุดที่มัสยิด และที่สามก็คือปาก บอกกับปากต่อปากนะครับซึ่งจุดที่อบตนั้นเป็นจุดใหญ่นะครับอย่างเช่นเรื่องของ ที่ผมรู้จาก อุตุนิยมวิทยานะครับวันที่1ถึงวันที่4ธันวาคม เดือนนี้ก็จะมีพายุดังนั้นในเมื่อจะมีพายุเราก็กู้เสียงตามสายนะครับกู้เสียงตามสายแล้วก็เสียงตามสายนั้นก็ไป เข้าในปาตาด้วยหมู่หนึ่งด้วยหมู่สองด้วยปรากฏว่าชาวบ้านนั้นได้ตื่นตัวครับก็คือเขาก็เอาของที่สำคัญนะครับก็ของที่สำคัญก็คือ ของที่สำคัญคือสิ่งของที่สำคัญแล้วก็ไปเก็บไว้ที่สูงนะครับหนึ่งสองเขาเตรียมอุปกรณ์ที่จะหนีอย่างเช่นไฟฉายและก็ยางในรถที่เขาใช้แล้วแล้วก็ มาสูบนะครับแล้วก็เพราะว่ายางในรถนี้สามารถที่จะ บรรทุกและก็ลอยตัว ความปลอดภัยได้สามเรือ ของชาวบ้านที่อยู่ที่ปาตานะครับเขาก็เตรียมตัวนะครับเพื่อที่จะเกิดเหตุฉุกเฉินสามารถที่จะบรรทุก คนไปหลบภัยที่สูงได้นะครับนี่คือ ที่ท่าน ถามผมสักครู่นะครับ
หมู่หนึ่ง หมู่สองนี่มีกี่ครัวเรือนคะ
หมู่หนึ่งกับหมู่สองนี้มีประมาณ700 กว่าเรือนนะครับ700 กว่าเรือนลักษณะบริบทภูมิศาสตร์ก็อยู่ติดกันหมู่หนึ่งหมู่สองอยู่ติดกันนะครับดังนั้น วิถีชีวิตและก็ การทำงานอาชีพก็คล้ายคลึงกันมากเลยนะครับ
ประชาชนได้
ประชากรประมาณ 2,000 กว่าคนนะครับ ตำบลยอโลมีประชากรทั้งหมด 6,000 กว่าคนนะครับ
แล้วตอนนี้ประชาชนในพื้นที่เขาให้ความร่วมมือหรือเขาให้ความสนใจกับกลุ่ม PB Watch ในการสร้างเครือข่ายในการเฝ้าระวัง
ก็ที่เขาสนใจก็คือหนึ่งเกี่ยวกับการปลูกป่าชายเลนพวกเขานะครับได้มาประมาณ100 กว่าคนมาปลูกป่าชายเลนที่บริเวณที่อ่าวช่องทางพื้นที่ที่ เมื่อปีที่แล้วพื้นที่ที่โดนบ้าน15หลังที่พังอยู่เขาก็มาประชุมกับ PBWatch แล้วก็มีมติว่าให้ปลูกต้นป่าชายเลนอยู่ที่มีช่องทางที่ไม่มีป่าก็ปลูกไปเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อ เดือนกันยายนนะครับปีนี้ ปรากฏว่าตัวนี้ได้งอกงาม หนึ่งสอง ตอนที่เราเรียกประชุมอบรมเขาก็มาปลูกที่อบต แสดงว่าเขามีความตื่นตัวมากตรงนี้
ช่วงปีที่แล้วเสียหายเป็นพื้นที่
ก็เดี๋ยวไปที่เขากำลัง
ครับ
ช่วงปีที่แล้วอะค่ะเสียหายเป็นพื้นที่
รวมกัน หมู่บ้าน 12 จุดที่
เป็นพื้นที่เลย
เป็นพื้นที่แต่ว่าจุดที่หนักที่สุดคือจุดที่ปาตา
อาจจะถ่ายแบบ ตรงหมู่บ้านอะไรนี่
เสียเพราะว่าทะเลบ้านพัง15หลังคาเรือน นะ15หลังคาเรือนพังหมดเลยแต่ในหมู่บ้านที่ตำบลที่ในหมู่บ้านนั้นเสียหายเหมือนกันแต่ว่านิดๆหน่อยๆอย่างเช่นหลังคาปลิว
ไม่มีต้นไหน
อ่า
คือต้นไม้
ต้นไม้
ต้นใหญ่ ที่มาทับ บนบ้านเขาแล้วก็ทำให้เจ้าของบ้านเนี่ย เสียชีวิต ก็มี เพราะว่าหน่วยทหารก็ได้มาช่วย หน่วยทหารและหน่วยราชการบางจุดนะเช่นพวกทาง ราชการฝ่ายจังหวัด ก็ฝ่าย สาธารณสุข ก็หลายๆส่วนที่มาช่วย
ของบางนี่ให้ ตำแหน่งอะไร
ก็บางก็เป็นกรรมการปฏิบัติ
เป็นกรรมการ
กรรมการปฏิบัติของที่วัดนะ ของตำบล บางช่วง ว่าเรื่องสอบปลาเรา
มีแล้ว มีเป็นผังมาให้เลย
กินกาแฟไหมกาแฟ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว
อ๋อไม่เป็นไร
ที่นึง
นั่งกินเขาทำงานเลย
กิน
ที่
ช่างมาพอตุ๊กตาญี่ปุ่นพอกิโล ประมาณกิโลกว่า ทั้งสองโมง ประมาณ 1,500 เมตรประมาณกิโลครึ่ง อ๋อหัวโค้ง อ๋อจะได้ร้านยาตุ๊กตา ช่วงนี้
ก่อนที่มัน
นายอยู่
ก่อน
ที่จะไม่มีตุ๊กตาเนี่ยมันเสียหายเยอะ
หมู่บ้านที่นี่นับตั้งแต่ที่ว่าการอำเภอไปถึงหมู่ประมาณ4 กิโลครึ่ง ประมาณ 4,500 เมตร และเหลืออยู่ประมาณ 1,900 เมตรณปัจจุบันจากนี่ไปถึง หายไปประมาณ 2 กิโลกว่าก็4 ครึ่ง ลบ 19 1,900 เมตร นั่งกันนี่
เดี๋ยวก็ถ่ายเต็มๆล่ะ
ไม่นั่งคุยกันก่อนเอานอกรอบก่อน
คิดว่าถ่ายเต็มๆ
เป็นเรื่องเยอะ คนที่นี่ต้องย้ายที่ ก็ไม่ได้
Ada kita.
อันนี้ก็คือถาวรเลย คือคนที่นี่ยอมรับ เมื่อก่อน ไม่มีบ้านเนี่ยตอนย้ายมาแรกๆ มันนานๆที่เขาว่างั้น นานๆก็5-6 ปีก็ว่าคงไม่น้อยไม่ได้ก็ย้ายมาทำบ้านใหม่
ใช่ใช่เพราะตอนนี้ที่ปัญหาคือการปรับตั้งแต่นคร มาตานุโรมาตรงนี้ ก็เลยทำให้ ก็ทางนู้นมาใช้
ไม่ขยับเลย
ใช่ใช่
Kalau orang kita siap lagu mana cara masalah เหตุแรก
การอยู่ไม่ห่างจากเจ้านักฆ่าตัวนี้ได้ คุณจะได้อยู่ดูโลกอีกนาน
แต่ว่า ในความคิดของเรานั้นเราเหมาเอาว่าเจ้าตัวลื่นๆทั้งหมดคือนักฆ่า แต่ที่จริงแล้วในโลกนี้มีงู 10% เท่านั้นที่มีพิษ แต่คนส่วนใหญ่แยกแยะไม่ออก เพราะเหตุนี้มันจึงกลัวกันหมดทุกตัว อย่างไรก็ตามถ้าเป็นเรื่องงูแล้ว ปลอดภัยไว้ก่อนจะดีกว่านะครับ
เขาจะใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านในการดูควบคู่กับการพยากรณ์อากาศ
เพราะว่าจะต้องเสียใจ
ใช้ควบคู่กันไป
ไม่ใช่ไส้เดือนที่ไม่มีพิษสงในสวนของเรา แต่มันคือ กิน
แต่เราคาดเดาไม่ได้ว่ามันจะมากจะน้อยจะแรงหรือไม่แรงแค่นั้นเอง
แล้วเราได้มีการ เตรียมพร้อม
ก็คือตอนนี้เราทำคำสั่งตั้งศูนย์ป้องกันพายุเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็คาดว่าอาทิตย์สัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะมีการประชุม ก็คือในส่วนของภาคราชการนะคะทีนี้พอมีการประชุมเสร็จแล้วเราอาจจะเข้าลงไปประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนทราบ นี่คือการเตรียมการนะคะ
ก็ถึงช่วงมรสุมเขาก็รู้ มันเป็นสัญชาตญาณ
ครั้งแรก
เขาเก่ง
ถ่ายกล้องเองหนักเบานะ เคยตัดต่อเคยแต่ตัดต่อ
เจอเจอแล้วก็
กล้องอยู่ไงอาจารย์บอกว่ามีกล้องอยู่ว่าน่าจะถ่าย ยิ่งพวกงานสัมมนาประชุมอะไรมันมีกล้อง ใช่ไหมอ่ะ
ช่วงวันออกวันปกติ แล้วก็พอ
อย่างนี้
เดือนหนึ่งเดือนสอง มา หนักก็มา แล้วก็สังเกตนะวันนั้นก็คือถ้า ในสถานการณ์ที่เจอกันคือว่ามันมาแบบเร็วมากๆเจอกันไม่ทัน
เราไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้ มันโดน ใช่แล้วพายุ
อืม พายุ
มันก็เลยสองเด้ง
อืม
สองเด้งแต่ถ้าเป็น มรสุมภาคใต้ปกติแบบเนี้ย
แล้ว